ถ้าพระในบ้านยังอด พระในวัดก็กลืนไม่ลง คำสอนของสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ความเป็นพระในบ้านของพ่อแม่ จะมีสักกี่คนที่รู้ เพราะเรามักมุ่งหาแต่พระนอกบ้าน พระที่ไม่มีลมหายใจ แม้จะต้องซื้อหาด้วยราคาที่แพง แม้จะต้องลงทุนลงแรงมากมายกว่าจะได้มา และมักจะเฝ้าปรนเปรอหรือบูชาแต่พระนอกบ้านนั้น แต่พระในบ้านซึ่งมีลมหายใจอยู่ หรือใกล้ชิดอยู่กับตัวเราตลอดเวลา เรากลับมองข้ามไปเสีย อ่านเรื่องนี้แล้ว บางทีคุณอาจจะคิดได้ มีคุณนายคนหนึ่ง ใจบุญสุนทานมาก ทุกวันแกจะออกมาตักบาตรทุกเช้า ตักบาตรเสร็จ แกก็แต่งสำรับกับข้าว อย่างบรรจงประณีต เพื่อเอาไปถวายท่านเจ้าประคุณสมเด็จ ผู้เป็นเจ้าอาวาส ด้วยความเคารพนับถือในจริยวัตรของท่าน และชอบฟังท่านคุย และเล่าเรื่องต่างๆ เรียกว่าตักบาตรเสร็จ คุณนายต้องมาวัดทุกวัน ถวายอาหารเสร็จก็คุยกับพระสมเด็จ วันหนึ่งหลังจากคุณนายกลับแล้ว พระหนุ่มรูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จ เข้าไปกราบเรียนว่า คุณนายคนนี้ใจบุญสุนทานจริงๆ แต่เคยได้ยินว่าเป็นคนใจแคบ เหลือแม่อยู่คนเดียว ปล่อยให้อดๆอยากๆ ไม่เอาใจใส่ ปล่อยให้อยู่ห้องแคบๆ หลังบ้าน ส่วนตัวเองและลูกๆ อยู่ตึกใหญ่โต สะดวกสบาย เวลาพูดจากับแม่ ก็ฟังไม่ได้ หยาบคาย ขู่ตะคอก กระแทกกระทัน ผิดกับตอนมาคุยกับสมเด็จที่วัด ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ แม่จะออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน ก็ไม่ได้ ไม่ยอมให้แม่ออกมา มีแม่แก่หลงหลงลืมลืม สติไม่สมประกอบก็อายเขา มีคนเล่าให้ฟังหลายรอบแล้ว เท็จจริงอย่างไรไม่ทราบได้ สมเด็จนั่งฟังเฉย ไม่พูดว่าอะไร วันหนึ่งมีกิจนิมนต์ไปทำบุญที่บ้าน ขากลับเดินผ่านหน้าบ้านคุณนาย ท่านก็แวะบ้านคุณนายก่อน คุณนายก็ดีใจมากที่สมเด็จมาเยี่ยมที่บ้าน ถือเป็นมงคลอย่างสูงที่พระขั้นสมเด็จมาเยี่ยมบ้าน จึงเรียกลูกหลานมากราบเท้าท่านเป็นการใหญ่ แล้วคุยกันเรื่องต่างๆมากมาย ในตอนหนึ่ง สมเด็จท่านถามคุณนายว่า พระในบ้านมีไหม มีเจ้าค่ะ พระในบ้านมีหลายองค์ เป็นพระเก่าๆทั้งนั้น สมัยสุโขทัยก็มี เชียงแสนก็มี อาราธนาท่านสมเด็จขึ้นไปดูข้างบน สมเด็จท่านเฉย แล้วถามต่อว่า